เรื่องการป้องกันนะครับในส่วนที่ 2 ก็คือในส่วนของการ บำบัดรักษาฟื้นบายนะครับ โดยเรากำหนดเป็น1 ใน 10 วาระของศรีสะเกษในการขับเคลื่อนในการแก้ ครับกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่าน ผู้บังคับการตำรวจภูธรของการ ป้องกันนะครับ เราก็จะเน้นในเรื่อง ที่สำคัญนะครับอยู่ก็ได้รับเงินพระราชทานซึ่งเป็นเงินขวัญถุงนะครับ มาเพื่อมีการจัดตั้งแล้วดำเนินการขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหา ปรากฏว่าจากการประเมิน
3 หมู่บ้านนี้เป็น 100% หมดแล้วนะคะ แล้วก็อำเภอห้วยทับทัน บ้านกันทองน้อยหลักหิน แล้วก็บ้านกันทองกลาง ก็อยู่ที่
มีชุดปฏิบัติการตำบลเนี่ยลงไปทำเวทีทำกระบวนการใน 9 ขั้นตอน แล้วก็ให้รายงานขั้นตอนต่างๆ มาให้จังหวัดทราบในทุก
To be number one ในสถานศึกษานะครับ ในปีนี้เนี่ยนะครับเรามีสถานศึกษาในจำนวน 33 แห่งนะครับในสังกัดศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
กระทำผิดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านรองสุขชัย นำเรียนถึง การปฏิบัติของช่องรอยรายละเอียดต่างๆ เพื่อไม่ให้เจ้าที่สามารถสืบค้นได้ นะครับ ทางเจ้าที่ตำรวจ โดยเฉพาะทางปปสนะครับ ทางตำรวจก็พยายาม
และยาเสพติดปราบปรามยาเสพติดและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบหมายผมเป็นเลขาธิการร่วมในการป้องกันปราบปรามยาเสพติดตามยุทธการในเครือข่ายตามนโยบายรัฐบาลอย่างจริงจัง แล้วก็จะมีการยึดทรัพย์ เมื่อจับกุมผู้เสพนะฮะเราจะมีการซักถามปากคำและขยายเครือข่ายทำลายเครือข่าย
นะครับ ตั้งแต่ มิติของต้นน้ำนะครับ ตั้งแต่ในเรื่องของความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับ ในเรื่องของการสกัดกั้นพื้นที่ชายแดนนะครับต้อง
Your meeting is ended.
<laughs> ทีมงานนะครับเทไทย PBS นะครับ ก็ผมมองก็ขอบคุณพี่ๆนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ